สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนความรู้เรื่องแผนภาพเซลล์กัลวานิกค่ะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ มีทั้งหมด 3 ชุดพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
จากโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ มาดูโจทย์ข้อแรกเลยนะคะSN นะคะ SN นะ SN กับ SN 2บวกนะคะ SN 2บวกนะ สะพานเกลือนะคะสะพานเกลือกับ copper 2บวกนะคะ copper นะคะโจทย์ให้เขียนปฏิกิริยา ให้เขียนปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดกับขั้วแคโทดถูกไหมคะนักเรียนจะเห็นว่าอะไรเอ่ยฝั่งซ้ายคือแอโนดถูกไหมถ้าเป็นฝั่งขวานะคะฝั่งขวาก็คือแคโทดนะคะ ทีนี้นะคะทีนี้เรามาดูปฏิกิริยานะคะที่ขั้วแอโนดกันก่อนนะคะก็คือตัวนี้ถูกไหมนะหนูก็จะเห็นว่าตัวนี้นะคะคือตัวอะไรลูกตัว reduce ถูกไหมคะนะส่วนตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นนี่สังเกตนะคะเลข oxidation มันเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น SN ตัวนี้เป็นตัว reduce นะคะหนูก็จะได้ปฏิกิริยาว่านะคะ SN นะ SN สถานะโลหะนะคะได้เป็น SN 2บวกนะคะฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้เป็น2บวกถูกไหมลูกเป็น2บวกเลข oxidation ฝั่งนี้เป็น0ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะ0กับ2บวกนะคะจะเท่ากันได้ยังไงน้องต้องบวกอะไรคะ2อิเล็กตรอนนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อบวกไป2อิเล็กตรอนแล้วก็จะเป็นไงเท่ากันนะ อันนี้เป็นปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดนะคะขั้วแอโนดนะต่อไปเป็นปฏิกิริยาที่ขั้วแคโทดนะคะขั้วแคโทด เป็นยังไงนะคะหนูเห็นอะไรคะเห็น copper ใช่ไหมลูกเห็น copper ตัวนี้ใช่ไหมเอ่ย copper 2บวกนะคะเป็น copper นะคะแสดงว่าตัวที่เป็นตัว oxidize คือตัวนี้ลูกนะคะ oxidize นะคะ นะคือตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาน้องเขียนปฏิกิริยานะคะตรงนี้จะต้องเป็นปฏิกิริยา reduction นะคะ reduction ก็เป็นอะไรลูก Cu 2บวกนะคะ Cu 2บวกนะเกิดปฏิกิริยานะคะได้เป็น CuS ถูกไหมแต่ทีเนี้ยเลข oxidation นะคะฝั่งนี้กับเลข oxidation นะคะฝั่งนี้เป็นไงไม่เท่ากันฝั่งนี้มีอยู่เท่าไหร่2บวกใช่ไหมเอ่ยแต่ฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะฝั่งนี้มีแค่0ถูกไหมเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องบวก2อิเล็กตรอนนะคะนะมันถึงจะเท่ากันทั้งสองฝั่งทีนี้ได้แล้ว2ปฏิกิริยานะคะแอโนดคือปฏิกิริยานะคะ Oxidation ถูกไหมคะ oxidation นะคะนะส่วนแคโทดคือปฏิกิริยาอะไรคะ reduction นะคะปฏิกิริยา reduction โอเคไหมลูกนะ โอเคนะตัวนี้เป็นตัวอะไรคะตัวนี้เป็นตัว reduce ถูกไหมตัวนี้เป็นตัว oxidize โอเคนะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูปฏิกิริยารวมนะคะปฏิกิริยารวม เราจะรวม2สมการนี้แหละนะคะเราจะรวม2สมการนี้แหละนะ เราจะรวมเราสังเกตว่าอะไรลูก2อิเล็กตรอนนะกับ2อิเล็กตรอนมันเป็นยังไงนะมันตัดกันได้นะคะเพราะฉะนั้นปฏิกิริยารวมของเราเราเขียนได้เลยนะคะก็คืออะไรลูก SN นะคะ SNS นะคะบวกกับ Cu 2บวกถูกไหม Cu 2บวกเกิดปฏิกิริยานะคะได้เป็น SN 2บวกนะคะ SN 2บวกบวกกับ CuS นะคะอันนี้คือปฏิกิริยาอะไรลูก redox ถูกไหมนี่คือปฏิกิริยา redox นะคะ เรียบร้อยแล้วข้อที่1นะคะ นักเรียนมาดูโจทย์ข้อที่2นะคะลูกโจทย์นี้นะคะหนูจะเห็นว่าฝั่งซ้ายแอโนดของพวกเราก็คืออะไรลูกแมกนีเซียมใช่ไหมเอ่ยเป็นแมกนีเซียม2บวกนะส่วนฝั่งขวามือนะคะเป็นอะไรคะเป็นไอรอน3บวกกับไอรอน2บวกซึ่งสถานะเดียวกันเห็นไหมคะเขาจะคร่อมด้วยอะไรลูกคร่อมด้วยจุลภาคใช่ไหมเอ่ยนะคร่อมด้วยจุลภาคตรงนี้นะไม่ใช่ slash แล้วนะดูดีๆการเขียนแผนภาพเซลล์เคมีนะคะนะแต่ถ้าต่างสถานะนะคะเห็นไหมคะสถานะ aqueous นะคะสถานะ S เราจะคั่นด้วยอะไรลูก slash ใช่ไหมอ่ะฝั่งนี้เช่นเดียวกัน2สถานะนะคะ aqueous กับอะไรคะ S นะคะเราก็จะคั่นด้วยอะไรคะ slash ถูกไหมโอเคนะนี่คือการเขียนแผนภาพเซลล์นะคะอ่ะต่อไปเลยค่ะนักเรียนนะคะอ่ะมาดูนะคะปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดกับแคโทดนะคะอันนี้คือแอโนดใช่ไหมคะอันนี้คืออะไรลูกแคโทดใช่ไหมคะ แอโนด อ่ะทีนี้ที่แอโนดนะคะ ที่แอโนดนะคะก็จะได้ว่าอะไรลูกก็จะได้ว่าอะไรเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะแมกนีเซียมนะคะแมกนีเซียมให้อะไรคะ ให้อิเล็กตรอนใช่ไหมให้อิเล็กตรอนก็จะกลายเป็นแมกนีเซียม2บวกนะคะเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนะคะปรากฏว่าจะทำยังไงเมื่อเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นก็บวก2อิเล็กตรอนนะคะอ่ะมาดูที่ขั้วอะไรคะขั้วแคโทดเนาะขั้วแคโทดนะคะหนูก็จะได้ว่าอะไรลูก ไอรอนใช่ไหมไอรอน3บวกใช่ไหมเอ่ยไอรอน3บวกไอรอน3บวกนะคะ ไอรอน3บวก อ่ะไอรอน3บวกนะคะ นะเปลี่ยนไปเป็นอะไรลูกเปลี่ยนไปเป็นไอรอนใช่ไหมคะไอรอน2บวกนะไอรอน3บวกกลายเป็นไอรอน2บวก โอเคไหมคะอ้าวทีนี้นะคะหนูสังเกตนะหนูสังเกตเลขออกซิเดชัน2ฝั่งเป็นไงลูก3บวก กับ2บวกนะคะไม่เท่ากันทำยังไงถึงจะเท่ากันคะสองฝั่งน้องก็ทำไมเอ่ยน้องก็เป็นไงบวกอิเล็กตรอนใช่ไหมเอ่ยฝั่งนี้3บวกก็นะบวกไป1อิเล็กตรอนก็เหลือ2บวกฝั่งนี้ก็2บวกเท่ากันยังเท่าแล้วนะคะต่อไปมาดูปฏิกิริยารวมนะคะปฏิกิริยารวมอ่ะครูเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะคะปฏิกิริยารวมนะคะปฏิกิริยารวมก็คือปฏิกิริยารีดอกใช่ไหมลูกนะปฏิกิริยารีดอกอ้าวหนูสังเกตว่าอะไรลูกเราจะรวมปฏิกิริยาแล้วนะคะเราจะรวมปฏิกิริยาแล้วตรงนี้1อิเล็กตรอนนะคะตรงนี้2อิเล็กตรอนอ้าวตัดกันไม่ได้ทำยังไงทีนี้นะน้องก็เอาอะไรลูก2นะคะเอา2คูณเข้านะคะเจอกันที่2นะจากอิเล็กตรอนตรงนี้ก็กลายเป็น2อิเล็กตรอนโอเคไหมคะนะตรงนี้ก็กลายเป็น 2 Fe นะคะ ทีนี้นะคะทีนี้ก็ตัดกันได้แล้วนะคะน้องก็เขียนปฏิกิริยารวมนะคะก็จะได้เป็นอะไรลูก Mg นะคะ Mg บวกกับ2 Fe 3บวกนะคะ Fe 3บวกเกิดปฏิกิริยาแล้วได้ Mg นะคะ ได้เป็น Mg 2บวกนะคะ Mg 2บวก บวกกับตัวนี้เลยก็คืออะไรคะ2 Fe 2บวกนะคะ เรียบร้อยอันนี้คือปฏิกิริยารีดอกใช่ไหมคะ ปฏิกิริยารีดอกนะแอโนดเกิดปฏิกิริยาอะไรนะปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะแคโทดเกิดปฏิกิริยารีดักชันนะคะส่วนตัวข้างล่างนี้คืออะไรลูกเอารีกับออกรวมกันกลายเป็นรีดอกนะคะ3สมการนะคะ อันนี้เนาะพอเข้าใจนะลูกเนาะทำได้นะคะ พอเข้าใจนะคะ โอเคค่ะมาดูข้อต่อไปค่ะลูก ทีนี้มาดูโจทย์ข้อนี้บ้างนะคะนะซิงค์เป็นซิงค์2บวกนะคะกับไฮโดรเจนไอออนนะคะกับแก๊สไฮโดรเจนใช่ไหมลูกหนูสังเกตแก๊สไฮโดรเจนนะคะสังเกตแก๊สไฮโดรเจนฝั่งนี้เลยฝั่งขวามือใช่ไหมลูกเห็นไหมคะ สถานะต่างสถานะใช่ไหมลูกอันนี้แก๊สนะคะอันนี้เป็นเอเควียสใช่ไหมคะน้องก็จะคั่นด้วยอะไรคะคั่นด้วย slash ถูกไหมทีนี้มาดูปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดนะคะก็คืออะไรลูกก็คือซิงค์ของเราใช่ไหมคะ ซิงค์นะคะซิงค์สถานะ S นะ ซิงค์นะคะเป็น solid ใช่ไหมเอ่ย ให้อิเล็กตรอนนะคะได้เป็นซิงค์2บวกนะคะซิงค์2บวกบวก2อิเล็กตรอนโอเคไหมคะ ที่ขั้วแคโทดของเรานะคะไฮโดรเจนไอออนนะคะไฮโดรเจนไอออน สถานะเอเควียสนะคะ รับอิเล็กตรอนใช่ไหมเอ่ยได้เป็น ไฮโดรเจนในสถานะแก๊สสังเกตว่าอะไรลูกไฮโดรเจนในสถานะแก๊สตัวเนี้ย ศูนย์ใช่ไหมลูกเลขออกซิเดชันฝั่งนี้เป็นไงฝั่งนี้เป็นบวกใช่ไหมคะทำไงจะเท่ากันน้องก็ทำไมเอ่ยน้องก็บวกไป1อิเล็กตรอนนะคะบวกไป1อิเล็กตรอนโอเคไหมคะก็จะทำให้เท่ากันและ2ฝั่งนี้โอเคนะคะลูกทีนี้นะคะพออิเล็กตรอนมันเท่ากันนะคะน้องอย่าลืมว่าน้องจะต้องทำไมเอ่ยน้องจะต้องทำไมทำการดุลอะตอมนะคะดุลอะตอมดุลอะตอม ฝั่งนี้มี2ใช่ไหมคะฝั่งนี้มี2อะตอมฝั่งนี้มีเท่าไหร่มีแค่1นะคะฉะนั้นน้องต้องทำไม เติม2เข้าไปนะคะเติม2เข้าไปปรากฏว่านะคะ2 2บวกใช่ไหมลูกตรงนี้ก็2ลบเจ้ากันพอดีกลายเป็น0ถูกไหมฝั่งนี้ไม่ต้องเติมนะคะเท่ากันแล้วนะอะตอมแล้วก็อิเล็กตรอนทีนี้เราจะรวมสมการนะคะสมการรวมได้ยังเอ่ยรวมได้แล้วเนาะนะ2อิเล็กตรอนกับ2อิเล็กตรอนนะคะรวมได้ทีนี้นะคะเราก็ได้สมการของปฏิกิริยารีดอกใช่ไหมลูกเราได้มาแล้วนะรีดอกของเรานะคะก็จะกลายเป็น Zn นะคะ Zn บวกกับ ไฮโดรเจนไอออนนะคะไฮโดรเจนไอออนได้เป็นอะไรลูก Zn 2บวกนะคะ Zn 2บวกบวกกับ ไฮโดรเจนในสถานะแก๊สนะคะโอเคเนาะอันนี้คือโจทย์ข้อนี้อันนี้คือปฏิกิริยาอะไรลูก oxidation ใช่ไหมคะขั้วแอโนดนะอันนี้คือปฏิกิริยา reduction นะคะขั้วแคโทดแล้วก็เป็นปฏิกิริยา redox นะคะ มาดูโจทย์ข้อต่อไปนะนักเรียนก็คือเป็น ไอรอนกับไอรอน2บวกแล้วก็คลอไรด์ไอออนกับแก๊สคลอรีนนะคะมาดูที่ขั้วแอโนดของเราเลยนะคะขั้วแอโนดนะคะก็คืออะไรลูก Fe ใช่ไหมคะ Fe ให้อิเล็กตรอนนะคะได้เป็น Fe 2บวกนะคะ Fe 2บวก ทีนี้นะคะก็บวก2อิเล็กตรอนใช่ไหมคะ โอเคเนาะต่อไปมาดูที่ขั้วแคโทดของเรานะคะขั้วแคโทดนะคะก็จะได้เป็นนะคะขั้วแคโทดของเรานะคะก็จะได้เป็น น้องก็ใช้เลย Cl ลบใช่ไหมเอ่ย Cl ลบ รับอิเล็กตรอนนะคะได้เป็น Cl 2นะคะในสถานะ แก๊สใช่ไหมเอ่ยอ้าวหนูมาดูซิปรากฏว่านะคะอ้าวจำนวนอิเล็กตรอนไม่เท่ากันน้องทำไมคะทำการดุลสมการใช่ไหมลูกเติม2เข้าไปนะคะอ้าว2เท่ากันแล้วฝั่งนี้เลขออกซิเดชันเป็น0ฝั่งนี้เลขออกซิเดชันเป็น2ลบใช่ไหมคะนะก็คือ เป็น2ลบใช่ไหมเอ่ยทำไงมันจะเท่ากัน น้องต้องบวกอิเล็กตรอนฝั่งนี้เปล่าบวก2อิเล็กตรอนอย่างนี้เหรอคะ มันเท่ากันไหมเนี่ยไม่เท่ากันใช่ไหมลูกมันก็จะกลายเป็น4อิเล็กตรอนใช่ไหมคะตกลงใครที่รับอิเล็กตรอนกันแน่ไม่ใช่ตัวนี้รับอิเล็กตรอนแล้วค่ะนะจะต้องเป็นอะไรลูกเป็นแก๊สคลอรีนรับอิเล็กตรอนนะคะน้องเขียนใหม่นะคะน้องก็จะได้เป็นอะไรลูกเป็น Cl นะคะห้อย2นะคะสถานะแก๊สนะคะ นะรับอิเล็กตรอนแล้วก็ได้เป็นอะไรลูกเป็น Cl ลบใช่ไหมเอ่ย เติมซะเติมอะไร เติมนี่นะคะเติม2เข้าไป2อะตอมเท่ากันแล้วแต่อิเล็กตรอนเป็นไงไม่เท่าฝั่งนี้มี2ลบใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นแก๊สคลอรีนตัวนี้จะต้องบวกเท่าไหร่2อิเล็กตรอนใช่ไหมคะนะก็จะทำให้เท่ากันแล้วนะคะปรากฏว่าน้องจะรวมสมการรีดอกนะคะน้องดูเลยตอนนี้2อิเล็กตรอนนะคะตัวนี้เป็นอะไรคะ2อิเล็กตรอนเท่ากันหรือยังเอ่ยเท่ากันแล้วนะคะเท่ากันแล้วรวมสมการรีดอกได้นะคะน้องก็จะได้เป็นสมการรีดอกนะคะสมการรีดอกของน้องนะคะก็จะได้เป็น Fe นะคะ Fe นะ บวกกับ Cl ห้อย2นะคะบวกกับ Cl ห้อย2สถานะแก๊สนะคะได้เป็นนะคะได้เป็น Fe 2บวกนะคะ Fe 2บวกบวกกับ 2 Cl ลบนะคะอันนี้คือปฏิกิริยารวมหรือปฏิกิริยารีดอกของเรานะคะโอเคนะลูกนะข้อนี้นะ นักเรียนทีนี้นะคะที่เหลือหนูไปทำต่อเองนะลูกนะมาดูโจทย์นะคะข้อนี้ดูบ้างโจทย์ข้อนี้บอกว่า จงเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกใช่ไหมลูกจากปฏิกิริยาที่กำหนดให้นะคะก็คือจะให้สมการรวมมานะคะซึ่งก็คือสมการรีดอกนะคะเป็น ตัวนี้เลยลูกซิงค์นะคะซิงค์ นะบวกกับเลดนะคะเลด2บวกนะคะเลด2บวกเกิดปฏิกิริยานะคะเกิดปฏิกิริยาแล้วได้เป็นซิงค์นะคะซิงค์2บวกนะคะซิงค์2บวก ซิงค์2บวกบวกกับ เลดนะคะบวกกับเลดเนาะก็จะทำให้เราได้ปฏิกิริยารวมมาซึ่งปฏิกิริยารวมตัวนี้ก็คือรีดอกใช่ไหมลูกนะตัวนี้คือปฏิกิริยารีดอกถูกไหมปฏิกิริยารีดอกก็จะมีปฏิกิริยาที่เป็นขั้วแอโนดนะคะก็คือเป็นออกซิเดชันถูกไหมถ้าเป็นปฏิกิริยาที่ขั้วแคโทดนะคะก็คือเป็นปฏิกิริยา reduction เอามาดูซิใครเป็นออกซิเดชันใครเป็น reduction น้องมาดูฝั่งนี้ค่ะจากซิงค์นะคะจากซิงค์กลายมาเป็นซิงค์2บวกใช่ไหมลูกเลขออกซิเดชันเป็น0นะคะตรงนี้มาเป็น2บวกอ้าวเลขออกซิเดชันเป็นไงลูกเพิ่มใช่ไหมเพิ่มเพราะฉะนั้นเพิ่มตัวนี้ก็คือปฏิกิริยาอะไรเอ่ย ออกซิเดชันใช่ไหมลูก ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครูเขียนนะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันก็คือขั้วแอโนดใช่ไหมลูกจำได้เนาะเราได้มาแล้วทีนี้เราก็เขียนเลยนะคะ เราก็เขียนเลยเราก็จะได้เป็นอะไรลูก เป็น zinc นะคะ zinc นะคะ เกิดปฏิกิริยานะคะ กลายเป็น zinc นะคะ zinc 2บวกนะคะ zinc 2บวกถูกไหมนี่คือขั้วแอโนดถูกไหมคะนะขั้วแอโนดนะ ต่อไป ขั้วแคโทดนะคะขั้วแคโทดนะคะ หนูก็จะได้เป็นอะไรลูกแคโทดแคโทดของหนู แคโทดของหนูก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเลดใช่ไหมลูกนะเลด Pb เลดนะคะ2บวกนะบวก2อิเล็กตรอนนะคะ รับอิเล็กตรอนมาได้เป็น Pb นะคะเลดนะคะสถานะ S โอเคไหมลูก อันนี้คือปฏิกิริยา oxidation อันนี้คือปฏิกิริยา reduction นะคะ reduction จะเกิดที่ขั้วอะไรคะขั้วแคโทดนะคะ ทีนี้โจทย์บอกว่าให้หนูเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกถูกไหมเราก็ทำไงลูก เราก็ทำไงแผนภาพเซลล์ของเราก็คืออะไรลูก ฝั่งซ้ายจะต้องเป็นแอโนดใช่ไหมคะแอโนดคือใครแอโนดคือตัวนี้ใช่ไหมลูก เราก็จะได้เป็นอะไรลูก Zn นะคะ สถานะ S นะคะ ตัวนี้เป็นอะไรลูก aqueous ใช่ไหม aqueous ต่างสถานะใส่ slash นะคะ น้องก็จะได้เป็น Zn 2บวกนะคะ AQ นะคะ โดนคั่นด้วยอะไรลูกสะพานเกลือถูกไหมโดนคั่นด้วยสะพานเกลือฝั่งนี้นะคะ ขวามือของเราก็คือขั้วแคโทดนะคะ แคโทดของเราก็เป็น Pb เลดถูกไหมนะสถานะ aqueous นะคะ ต่างสถานะคั่นด้วยนะคะ Pb นะคะ S นะคะจบแล้วนะคะ นี่คือแผนภาพเซลล์กัลวานิกนะคะของปฏิกิริยานี้นะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนมาดูข้อต่อไปนะคะลูก อันนี้ให้เขียนแผนภาพเซลล์เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นน้องสังเกตจากปฏิกิริยาก่อนนะคะว่าปฏิกิริยานี้นะคะ มีใครเป็นตัวให้อิเล็กตรอน มีใครเป็นตัวรับอิเล็กตรอนนะคะน้องดูไฮโดรเจนก่อน ไฮโดรเจนนะคะ ไฮโดรเจน ตอนนี้ไฮโดรเจนของเรานะคะก็คือมีเลขออกซิเดชันเป็น0ใช่ไหมคะอ้าวไฮโดรเจนฝั่งนี้มีเลขออกซิเดชันเป็นบวก แสดงว่ามันทำไมลูก มันเพิ่มใช่ไหมคะ พอเพิ่มเป็นอะไรเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะต่อไปมาดู Ag ซิ Ag ฝั่งนี้เป็นบวกนะคะอ้าวฝั่งนี้เป็น0แสดงว่าเป็นไงลูก ลดใช่ไหมคะ ลดเป็นปฏิกิริยาอะไรปฏิกิริยา reduction นะคะอ้าวเราทราบแล้วใครออกใครรีเขียนตัวแรกก่อน ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะออกซิเดชันนะออกซิเดชันก็คือเป็นอะไรลูก เป็นแก๊สไฮโดรเจนใช่ไหมคะ แก๊สไฮโดรเจนนะ มีการให้อิเล็กตรอนไปนะคะ กลายเป็น ไฮโดรเจนไอออนนะคะโอเคเนาะอันนี้ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะอ่ะตัวนี้1อิเล็กตรอนนะคะนะ1อิเล็กตรอน มันเกินใช่ไหมลูกเลขออกซิเดชันมันเพิ่มใช่ไหมคะอ่ะโทษทีบวกเนาะหนูก็เลยต้องบวกอะไรคะบวก1อิเล็กตรอนเนาะจะได้เท่ากันเป็น0เท่ากันเลยต่อไปปฏิกิริยา reduction นะคะปฏิกิริยา reduction ของเราในที่นี้ก็คืออะไรคะ reduction ของเราในที่นี้ก็คือ 2Ag บวกใช่ไหมเอ่ย 2Ag บวกนะคะได้เป็น 2Ag ใช่ไหมลูกแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะตัวนี้เป็นอะไรลูกเลข oxidation 0ฝั่งนี้เป็นเลข oxidation เป็นบวกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน้องต้องบวกเท่าไหร่คะ บวกด้วย2อิเล็กตรอนถูกไหมคะ2 1 2อ่ะ2เจ้ากันเหลือ0เท่ากันเลยนะคะอะตอมเท่ากันอ่ะทีนี้เขียนแผนภาพเซลล์นะคะฝั่งซ้ายเป็นขั้วแอโนดแอโนดคือใครแอโนดก็คือขั้วที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะอันนี้แคโทดนะคะแคโทดคือฝั่งที่เกิดปฏิกิริยา reduction หรือที่เราท่องกันมานะอะไรนะ ออกแอรีแคร์ใช่ไหมเอ่ยออกแอรีแคร์นะอ่ะทีนี้มาเขียนแผนภาพเซลล์ซะเราก็จะได้เป็นนะคะไฮโดรเจน2บวกอ่ะโทษทีไฮโดรเจนนะคะห้อย2สถานะแก๊สนะคะอ่ะทีนี้ต่างสถานะใช่ไหมลูกสถานะแก๊สกับ AQ ใช้ slash นะคะตัวนี้ก็เป็นอะไรลูก2 2บวกใช่ไหมเอ่ยตัวนี้ก็เป็น2บวกนะคะ ตัวนี้เป็น2บวก อ่ะตัวนี้เป็น AQ นะต่อไปคั่นด้วยสะพานเกลือใช่ไหมคะสะพานเกลือสะพานเกลือแล้วก็เป็นอะไรลูกฝั่งที่เป็นขั้ว แคโทดใช่ไหมเอ่ยแคโทดก็คือเกิดปฏิกิริยา reduction นะคะตรงนี้เป็น 2Ag บวกนะคะ 2Ag บวกแล้วก็ต่างสถานะใช่ไหมลูกตรงนี้เป็น AQ นะต่างสถานะฝั่งขวาเป็น solid ใช่ไหมลูกเป็นของแข็งนะเพราะฉะนั้นน้องคั่นด้วย slash นะคะ คั่นด้วย slash คุณครูถามว่า จบหรือยังสมการนี้ ไม่จบใช่ไหมลูกไม่จบนะ ฝั่งท้ายสุดของขั้วหนูจะต้องเป็นสถานะอะไรลูกของแข็งใช่ไหมเอ่ยนะเอามาดูฝั่งซ้ายอ้าวเป็นสถานะแก๊สเฉยเลยนะสถานะแก๊สจะอยู่ยังไงนะคะถ้าไปเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีนะคะเพราะฉะนั้นน้องก็อะไรลูกน้องก็คั่นด้วยอะไรคะ PT นะคะ S นะคะถือว่าจบนะคะอันนี้ก็คืออะไรลูกอันนี้ก็คือแผนภาพเซลล์เคมีของปฏิกิริยานี้นะคะนักเรียนนะอ้าวที่เหลือนะคะลูกที่เหลือให้น้องไปทำต่อสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูโจทย์ข้อต่อไปเลยนะคะ นักเรียนทีนี้หนูมาดูข้อนี้นะคะ โจทย์ข้อ 3 ใหญ่นะคะ บอกว่าทำการจุ่มนะคะ จุ่มอะไรเอ่ย จุ่มโลหะทองแดงนะคะ อันนี้คือโลหะทองแดงนะคะลูกนะ อันนี้คือโลหะทองแดงนะคะ จุ่มลงในไหนนะคะ จุ่มลงในสารละลายนะคะ สารละลายที่เป็นซิลเวอร์ไนเตรตนะคะ ในนี้คือสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตนะคะ ความเข้มข้นเท่าไหร่เอ่ย1โมลาร์นะคะ ความเข้มข้น1โมลาร์ทีนี้นะคะ ปรากฏว่าในโจทย์บอกต่อว่า เกิดผลึกสีน้ำเงินเกาะที่แผ่นทองแดงนะคะแผ่นนี้เดี๋ยวครูวาดให้ยาวขึ้นนิดนึงเนาะ เกิดผลึกสีน้ำเงินนะคะ เกาะที่แผ่นทองแดงนะคะนะเกิดผลึกสีน้ำเงินเกาะที่แผ่นทองแดงนะ แสดงว่าอะไรลูก แสดงว่า เอ๊ะ มี silver นะคะ มาเกาะที่แผ่นนะคะของ copper นะ ซิลเวอร์ไนเตรตในนี้นะคะ จะอยู่ในสภาพไอออนใช่ไหมลูก ก็คือเป็นอะไรคะ เป็น Ag บวกใช่ไหมกับเป็น NO ห้อย3ลบถูกไหมคะนะ ทีนี้ปรากฏว่ามีนะคะ มี silver มาเกาะที่แผ่นทองแดง และในขณะเดียวกัน สารละลายตรงนี้ลูกนะ สารละลายตรงนี้นะ ในโจทย์บอกว่าจากเดิมเนี่ยมันไม่มีสีเลยนะคะ มันไม่มีสีเลย อยู่ดีๆ มันก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้ามาจากไหนล่ะ สีฟ้ามาจาก copper ใช่ไหมลูกนะ แสดงว่า copper เนี่ยมีการให้อิเล็กตรอนแก่อะไรคะ แก่ silver และ silver มีการรับอิเล็กตรอนกับ copper นะคะ อ้าวทีนี้เราลองมาเขียนสมการระหว่างนะคะ ระหว่างปฏิกิริยานี้ดูซิว่าเป็นยังไง ในเมื่อเรารู้แล้วว่า copper เนี่ยเป็นตัวให้ใช่ไหมลูกนะ เป็นตัวให้ แสดงว่า copper นะคะ มาละลายอยู่ใช่ไหมลูก มาละลายอยู่ ในสารละลายตรงนี้นะคะ กลายเป็นอะไรลูก กลายเป็น copper นะคะไอออนใช่ไหมเอ่ยนะ ก็คือCu 2บวกนะคะ Cu 2บวกนะคะในเนี้ยนะโอเคไหมคะนะกลายเป็นCu 2บวก ฉะนั้นปฏิกิริยาของเรานะคะ ดูตัวแรกก่อนดู copper ก่อนเนาะ copper เดิมทีสถานะเป็นของแข็งใช่ไหมลูกนะเดิมทีสถานะเป็นของแข็ง ทีนี้ copper มีการให้อิเล็กตรอนนะคะ มีการให้อิเล็กตรอนกลายเป็น copper 2บวกใช่ไหมลูกนะ copper 2บวกนะ copper 2บวกนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น สถานะนะคะของสารละลายถูกไหมลูกนะอันนี้คือปฏิกิริยานะคะแรกนะคะ ต่อไปตัวที่ 2 ปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องตัวที่ 2 ก็คือ silver ใช่ไหมลูก จากเดิม silver ไอออนใช่ไหมคะ silver ไอออนนะในรูปนี้นะสถานะ aqueous เนี่ยนะทำการรับอิเล็กตรอนนะคะได้เป็นนะคะ silver นะคะได้เป็น Silver ในสถานะของแข็งใช่ไหมลูก เพราะว่ามันมีการไปเกาะที่อะไรคะ มีการไปเกาะที่แผ่นทองแดงใช่ไหมเอ่ย ทีนี้แสดงว่ามันรับอิเล็กตรอนมาเท่าไหร่เนี่ย รับมา 1 อิเล็กตรอนนะคะ รับอิเล็กตรอนมานะคะ อิเล็กตรอนกับบวกนะคะ เจ้ากันนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เลขออกซิเดชันเป็น0นะคะ ฝั่งนี้ก็เท่ากันแล้วนะคะ เป็น0ทีนี้นะคะ โจทย์บอกว่า ให้พวกเราเนี่ยนะคะ จากโจทย์ที่กำหนดให้เนี่ยให้เขียน สมการแสดงปฏิกิริยารีดอกใช่ไหมลูก ให้เราเขียนปฏิกิริยารีดอกนะ โอเค งั้นเราเขียนปฏิกิริยารีดอกนะคะ จากทั้งสองสมการนี้ สมการนี้นะคะ อันนี้มีการให้อะไรลูก มีการให้อิเล็กตรอนใช่ไหมมีการให้อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นตัวนี้คือปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าปฏิกิริยาอะไรลูก ออกซิเดชันถูกไหม ปฏิกิริยาออกซิเดชันส่วนตัวนี้มีการรับเราเรียกว่า reduction โอเคไหมคะนะ reduction นะ อ่ะทีนี้ให้เขียนอะไรลูก ให้เขียนสมการ redox นะคะ สมการ redox อ้าวเขียนยังไง รวม 2 สมการนี้ ตอนนี้รวมเลยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้ อ่ะรวมไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยจำเป็นต้องทำไงก่อนตัวนี้เราทำการดุลนะคะ ในส่วนของอะตอมแล้วก็ประจุก่อนนะคะตัวนี้ทำไงลูกอ่ะคุณลบออกนิดนึงเนาะตัวนี้ เท่ากันแล้ว Ag เท่ากันแล้วนะคะ อิเล็กตรอนเท่ากันแล้ว ปรากฏว่าเราต้องการให้มันเป็นอะไรเนี่ย เป็น 2 เหมือนกันใช่ไหม ถ้าตรงนี้เป็น 2 นะคะ 2 อิเล็กตรอนนะคะ ตรงนี้มันเป็นบวก1อ่ะ ไม่ได้ เราต้องเติม 2 ตัวนี้ด้วย พอ 2 ตัวนี้เป็น 2 Ag ใช่ไหมลูก ฝั่งนี้ Ag เดียวเติม 2 ด้วยนะจ๊ะ โอเคเนาะ ทีนี้ก็เป็นไง เจ้ากันได้แล้วนะคะ รวมกันเป็นสมการรีดอกนะคะ ก็จะได้เป็นอะไรลูก Cu นะคะ CuS บวกกับ Ag บวกตัวที่ 2 Ag บวกสถานะ AQ นะคะ เกิดปฏิกิริยาแล้วได้นะคะ เกิดปฏิกิริยาแล้วได้ ได้เป็นอะไรเนี่ย Cu 2บวกนะคะ Cu 2บวก บวกกับอะไรคะ 2 Ag นะคะ บวกกับ 2 Ag โอเคไหมคะ อันนี้คือสมการอะไรเนี่ย สมการของปฏิกิริยา redox นะคะ อ่ะ ได้แล้วตอบคำถามข้อที่ 1 ใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ ให้หนูดูตรงนี้นะคะลูก โจทย์ถามว่าจงเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกด้วยนะคะ ปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดกับแคโทด อ้าว เราเขียนก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ ออกซิเดชันเกิดที่ไหนลูก เกิดที่ขั้ว แอโนดใช่ไหมคะ อันนี้คือปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดนะคะ ส่วนตัวนี้คือปฏิกิริยา reduction นะคะ ออกแอรีแคใช่ไหมเอ่ย reduction ก็เป็นแคโทดถูกไหมคะนะได้แล้วนะคำตอบต่อไปก็คือให้เขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิก ให้เขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกทำยังไงเนี่ย แผนภาพเซลล์กัลวานิกนะคะ หนูก็จะได้เป็นอะไรลูก แผนภาพเซลล์ ขั้วฝั่งซ้ายใช่ไหมลูก เป็นแอโนดใช่ไหม ฝั่งซ้ายของน้องเนี่ย ฝั่งนี้จะต้องเป็นแอโนดนะคะ แอโนด แล้วก็จะต้องมีอะไรลูก สะพานเกลือคั่นใช่ไหมลูก ฝั่งขวาก็ต้องเป็นอะไรลูก แคโทดใช่ไหมเอ่ยนะ แคโทดนะเอามาดูฝั่งซ้ายแอโนด แอโนดคือใคร แอโนดคือปฏิกิริยาออกซิเดชันใช่ไหมลูก น้องก็เขียนเลย ได้เป็นอะไรเอ่ย ได้เป็นอะไรเอ่ย ก็จะเป็นอะไร Cu ใช่ไหมคะ Cu เนาะ อ่ะ Cu สถานะ S นะคะ คนละสถานะกับตัวนี้นะ ใส่ slash นะคะ Cu 2บวกนะคะAQ ฝั่งขวาของเรานะคะ ฝั่งขวาของเราก็เป็น 2Ag บวกนะคะ 2Ag บวก AQ นะคะ slash นะลูกนะ เพราะตัวนี้เป็นของแข็งใช่ไหมเอ่ย น้องก็จะได้เป็น 2Ag S นะคะนะเป็น S ทั้งสองฝั่งแสดงว่าถูกต้องหรือยัง ถูกต้องนะคะ อันนี้คือคำตอบของข้อนี้นะคะนักเรียนนะคะ ให้หนูไปดูแล้วก็พินิจพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ สักเล็กน้อยนะ แล้วก็ไปทำใบงานเพิ่มเติมนะคะลูกโอเคนะคะ สำหรับนะคะสำหรับ การทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเรื่องของการเขียนแผนภาพเซลล์นะคะ ปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับการเขียนแผนภาพเซลล์เคมีนะคะ ก็คงจะ เอาไว้เท่านี้ก่อนที่เหลือนะคะ นักเรียนต้องไปทบทวนนะคะ แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดอื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ โดยใช้หลักการนะคะ ที่ครูสอนเบื้องต้นตรงนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะลูกเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวครูจะมาพบปะกับพวกเราในเรื่องอื่นๆบ้างนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ